เงื่อนไขของการสอบเป็น นักเรียนนายสิบตำรวจ นะ แต่เดิมนี่นะรุ่นผมนี่นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการใช้การคัดเลือก วิธีคัดเลือกก็คือว่าสอบข้อเขียนผ่านวิ่งผ่านสอบพละผ่านสัมภาษณ์ผ่าน พอได้ข้อเขียนเป็นตัวจริงและตัวสำรอง ใช่ไหมก็จะมีการสอบพละสอบวิ่งสอบว่ายน้ำ นะเอาแค่ผ่านนะไม่มีคะแนน ผ่านวิ่งผ่านว่ายน้ำผ่าน สัมภาษณ์ผ่าน ตรวจร่างกายผ่านก็ ประกาศผล นี่คือระบบคัดเลือก แต่ที่นี้ ปัจจุบัน ตั้งแต่พรบตำรวจปี 65 เราใช้วิธีการแข่งขัน พอสอบแข่งขันปั๊บ ท่านผู้ชมฮะ น้องๆผู้ปกครองที่มีบุตรหลาน ทุกอย่างเป็นคะแนนหมด พอสอบสมมติว่า ปีนี้ รับ500ตำแหน่ง มา500ตำแหน่ง สอบข้อเขียนเสร็จ นะเขาจะประกาศไว้ประมาณ 1,000 คน ครึ่งต่อครึ่งเลย นะ 1,000 คน และ 1,000 คนนั้นเข้าไป ดำเนินการ วิ่งสอบวิ่งสอบว่ายน้ำสอบพละ และทุกอย่างเป็นคะแนนหมดนะ สอบวิ่งคะแนนเต็ม20นะสอบวิ่งคะแนนเต็ม20เข้า4นาที ผ่าน ถือว่า5นาทีผ่าน ใครเข้า5นาทีนั้น นะ ได้15คะแนน ใครเข้าช่วง6นาที ได้16คะแนน ไม่ใช่ <laughs> ใครได้น้อยกว่าคือเขาจะแบ่งเป็นช่วงเวลา นะว่าคุณนั้นเข้าช่วงเวลาช่วงไหน นะได้คะแนนเท่าไหร่ นะ คืออาจจะเป็นช่วง20 19ถึง20นั้นให้20คะแนน18ถึง19เอาไป18เอาไป19นะคือเป็นช่วงเวลาปั๊บดังนั้นเราวิ่งเอาคะแนนเข้าใจไหม ถ้าเราวิ่งได้แค่15คะแนนนะเราหายไป5คะแนนนะ เข้าใจไหม ปรากฏว่า พอไปสอบ ว่ายน้ำ คะแนนเต็ม20มีช่วงนะครับ15 16 17 18 19 20เป็นช่วงคะแนนเหมือนกัน ถ้าคุณทำหายไปอีก5แปลว่า แต้มคุณหายไป10แล้วนะฮะ ไปสอบสัมภาษณ์โอเคสอบสัมภาษณ์ผ่านคะแนนเต็ม20ก็ผ่าน พอมารวมกันครับปรากฏว่าทั้งข้อเขียนและ คะแนนพละไอสอบเรื่องความสามารถนะรวมกันจากอันดับกลางๆตกมาเลย อันดับท้ายเลย เป็นไปได้นะครับเพราะว่าคุณทำคะแนนหายจากการสอบ วิ่งและว่ายน้ำ คะแนนหายนะ ไม่ได้สอบเพื่อผ่านนะครับทุกอย่างเป็นคะแนนหมด ดังนั้นเวลาท่านจะสอบเป็นนักเรียนนายสิบ ท่านต้องไป พัฒนาตัวเองทั้งความรู้ ทางทฤษฎีข้อเขียน ไปวิ่ง ไปว่ายน้ำ เพื่อให้ได้คะแนนเต็ม ไม่ได้วิ่งเพื่อผ่าน อันนี้อาจารย์บอกแล้วนะถ้าใครวิ่งเพื่อผ่านนะครับ อันตรายมากจากที่คะแนนเกาะกลุ่มอันดับล่างหล่นเป็นตัวสำรองเลยนะครับ นะ ต้องไป ปรับ mindset ของตัวเองใหม่นะครับว่า ระบบแข่งขันนั้น ทุกอย่างเป็นคะแนนหมด นะทุกอย่างเป็นคะแนนหมดนะ ทำเมื่อไหร่ไปคิดว่าวิ่งเพื่อผ่านไม่ได้นะฮะวิ่งต้องได้คะแนนเต็ม หรือ หายเต็มที่ไม่เกิน1คะแนนหรือ2คะแนน นะฮะอ่ะ พักสักครู่ สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ฮะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม